สวัสดีทุกคนนะครับก็ตอนนี้อยู่กับช่อง O by Q อีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox แต่ว่าไม่ใช่ map The Mimic นะครับแต่คราวนี้เป็นเป็นเป็น map แนว horror แบบ หลอนๆจริงๆบ้างนะครับ ก็ map นี้นะครับผมอยู่กับ map เอ่อ School School Horror นะครับก็เป็นแบบแนวโรงเรียนความหลอนในโรงเรียนนั่นเองนะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยนะครับก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับอืม โอเคมา ก็ตอนนี้เล่นยังไงก็ไม่รู้อันนี้ผมเพิ่งเข้านะครับแล้วผมไม่ได้ดูเขาเล่นนะครับ เออนี่บทที่หนึ่งเล่นเล่นเล่นคนเดียวเลยนะครับ เออเล่นคนเดียว เข้าเลย โอเค ก็อันนี้ผมไม่เคยเล่นจริงๆบอกเลยไม่เคยเล่นจริงๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่ได้ดูเขาเอา อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เป็นแนวตั้งนะครับ โอเคก็ฉากหลังผมได้ใส่ไฟมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ คำเตือนเกมนี้มี jump scare มันจะตกใจเพราะ เปิดเกมเนี่ยแหละ เกมผีในอเมริกานะครับเออ ไป School เฮ้ยเลย ฉันฉันอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัว ฉันต้องหาผู้จัดหาห้องผู้จัดการ ค้นหาห้องผู้จัดการโอเคไป แล้วอยู่ไหนอ่ะอันนี้ไม่รู้นะ ขอปิดเสียงก่อน โอเคอันนี้คือผมปิด ปิดลดเสียงลงมาให้เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอันนี้ผมได้ยินเสียงในเกมไม่ค่อยได้ยินเลยนะ ก็ค่อนข้างน่ากลัวเลย อย่านะอย่าอย่าพุ่งมานะ โอ้มีเสียงซาวด้วยนะครับมีเสียงอันนี้ผมไม่รู้เสียงดังขนาดไหนนะ น่ากลัวน่ากลัวจริงอันนี้ผมไม่ได้เล่นนะเอ้ยอันนี้ผมเล่นอยู่ แต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ โอ้น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอะไร อ๋อต้องเติม Robux เนี่ย อันนี้ไม่ได้มองจออันนี้มอง เอาเปิดไง เปิดไงอะทุกคน โหเสียงซาวขนาดเปิดเบาๆเสียงยังดังเลย เฮ้ย ไม่เสียงซาวดังขึ้นเมื่อกี้เสียงซาวดังขึ้น นะ ปิดเสียงเลยแล้วกัน อ้าว โลโลโล test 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 โอเคเมื่อกี้ผมปิดเสียงครับเราไม่รู้ว่าเสียงในไมค์มันออกหรือเปล่า แต่ผมเล่นครั้งแรกไม่รู้ว่าผีมันน่ากลัวหรือเปล่านะแบบไม่เคยเจอเอ้าเดินติดอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ๋อ น่ากลัวจริงครับ <laughs> หาห้องผู้จัดการอันนี้ยังไม่เจอห้องผู้จัดการเลยอันนี้คือ เฮ้ยจดหมายขออ่านก่อนนะครับ เขารู้จักฉันเขารู้จักสถานที่ของฉันเขารู้ว่าฉันเป็นใคร เขารู้ว่าทำไมฉันถึงมาอ้าวก็ไม่รู้อะ อย่านะ มันน่ากลัวเพราะซาวเนี่ยมันมันน่ากลัวตรงบรรยากาศด้วยนะเพราะว่า ถ้าแบบนี้ไม่มีอะไรก็คือแบบมันน่าจะเป็นเพราะจิตหลอน นั่นเองนะครับ อย่านะอย่านะ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ เป็นตาย้านเด้อ <laughs> แบบนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผม ไม่เคยเล่นจริงๆนะครับ แต่ผมยังเดินวนไปวนมาอยู่เลยเนี่ยยังไม่รู้ว่าไปทางไหนบ้าง เราต้องค้นหากุญแจครับ หาห้องผู้จัดการ ทำไมเดินไปไม่ได้ทุกคน เออนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อนี่นี่ทางนี้ทางนี้ เออยังไม่เห็นยังไม่ยังไม่มาทางนี้เลยครับ อันนี้ขออย่าให้มี jump scare เออเดี๋ยว เขาก็เขียนไปแล้วนี่หว่าว่ามี jump scare เดินไปอย่าอย่าเด้อ มีเกตดี้แค่เพื่อน อ๋อ เป็นเครื่องมือช่วยปลอบปลอบปลายนะ ห้อง น่ากลัวไปดีกว่า เดินไปมั่วๆนะอันนี้ผม อ้าว เฮ้ย เสียงอยู่ทางขวา ได้ยินเสียง เสียงอะไรอ่ะ อย่านะอย่านะ อย่านะถ้าพุ่งมาจริงปิดเกมเลยนะปรากฏพุ่งมาจริงนี่ปิดเกมจริงไม่เอานะ เฮ้ยแสงละ นี่ไงห้องผู้จัดการเจอแล้ว ประตูถูกอ้าวประตูถูกล็อก อาจจะมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่ง ค้นหา กุญแจห้องผู้จัดการ และเข้าไปในห้องโอ้โหยากแน่คราวนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ไหนนะ เสียงอะไรอะ แล้วตู้มันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้แอบหรือเปล่า กุญแจไม่รู้อยู่ไหนครับเพราะว่ามันมืดมากแล้วผมไม่กล้าเล่นด้วยไงเพราะว่ามัน มันน่ากลัวบรรยากาศนะครับ เออ เฮียเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโค้ดส่วนลดไม่มีเฮ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ กุญแจกุญแจ ไม่มีกุญแจนะตรงนี้ไม่มีเฮ้ยนี่หรือเปล่าไม่ใช่ ไหนกุญแจอันนี้ห้องยิมนะครับเฮ้ย อ้าวเอาแล้วเดินเข้าไปได้ด้วย อย่านะอย่านะขออนุญาตปิดเสียงนะ ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวเสียงหายเลย โอเคอันนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงผมมันออกในคลิปหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้ผมปิดเสียงหูฟังอยู่แต่เสียงไมค์น่าจะออกอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ เออเสียงไมค์น่าจะออกอยู่นะ อันนี้ประตูลงยิม เปิดไม่ได้ ไปไปนะ ยังไม่เจอกุญแจเลย อ๋ออันนี้เป็นเอ้ยอะไรอะ ตรงนี้ไม่มีนะ กุญแจยังหาไม่เจอเลยโอ้โห ยากมากเลยครับ อันนี้นี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับ แต่มาทางนี้ก่อนเอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหมี อ๋อทางนี้ยังไม่เคยมานะครับ เฮ้ย เสียงอะไร ไม่รู้ว่าแมปนี้มันเหมือนในแมป Mimic หรือเปล่าแบบ jump scare เป็นช่วงๆอะไรเงี้ยถ้า jump scare เป็นช่วงๆบอกเลย มันจะเป็นอะไรที่ ก็สำหรับผมมันถือว่าดีนิดนึงนะครับ นี่มันไม่ใช่โรงเรียนอ้าวแล้วนี่มันคืออะไร ไม่ใช่โรงเรียน <laughs> แล้วชื่อบอกเขียนโรงเรียนแต่ในเกมบอกไม่ใช่โรงเรียน อะไรกันแน่นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอกุญแจแล้วนะครับ เจอกุญแจแล้วน่ากลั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 ว เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับอันนี้ผมกลัวจริงนะครับ อย่ามาพุ่งนะอย่าพุ่งมานะเอ้า ไปผิดทางเรียบร้อยต้องเดินกลับ เสียเวลาไหมล่ะเออ อย่าจำอย่าจำ มันต้องจำแน่นอนครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจำตอนไหน ก็ผมจะไม่ใส่คำเตือนไว้เช่นเดียวกันกับแมปผีเพราะว่า ไม่ใช่ขี้เกียจใส่ มันคือแมปผีแล้วมันคือคลิปผีด้วยไงแบบเราจะไม่ใส่คำเตือนไว้นะครับ ไขโลด ไฟฉายจ่าย Robux แล้วจะเอามาทำเพื่อ ฉันต้องหาคลาส B และประตูที่และเปิดประตู เอาแล้วเอาไงต่อเนี่ย เฮ้ยกุญแจกุญแจอะไร กุญแจคลาสเรียนอ๋อห้องห้อง B นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มีผีหรือเปล่า อย่าอย่าอย่า ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันแบบเป็น พุ่งมาใส่หน้าหรือว่าเป็น jump scare แบบ โอ้โห ขนาดปิดเสียงนั่นเนี่ยผมยังกลัวเลยแบบปิดเสียงไม่ได้ตกใจ แบบเปิดเสียงอะตกใจทั้งภาพทั้งเสียงแต่พอปิดเสียงตกใจแค่ภาพแต่ไม่มีเสียง อืมนั่นแหละครับ นี่ไงเจอแล้ว ห้องคลาสซีอ้าว What the fuck What the fuck เฉยเฮ้ยอ๋อ หืมอะไร หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับ แปด ไม่ใช่นะครับ กุญแจคลาส B อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคลาสเลย นี่มันคลาส C นี่หว่าโทษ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 นะครับ อันนี้คลาส E ต้องไปหาคลาส B ให้เจอนะครับ เราไม่รู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหนไงประเด็น น่าจะอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่ หมายถึงห้องเรียนคลาสอ๋ออันนี้คลาส D D dog นะ D dog D dog แมว ไม่ใช่ ยังไม่เจอไอเนี่ยเลย G ใจโกดนะครับ G ใจโกด คืออะไรก็ไม่รู้ อย่าจำนะชิดชิดซ้ายเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่มี อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดในไมค์มันดังขนาดไหน ก็แบบนี้ผมขอไม่ shortcut เอ้ย คลิปนี้ผมขอไม่ shortcut นะเพราะว่า ผมจะให้ทุกคนดู ดูแบบคนไม่เคยเล่นอ่ะมาเล่นแบบนี้นะแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหน อัน มันอ๋อนู่นนู่นนู่นครับ มันต้องมี something แน่นอนแบบเปิดปุ๊บเจอปั๊บอะไรเงี้ย เปิด ไม่เจอนะ ไป ต้องมีกุญแจยิมสักที่เอ้าหากุญแจยิมอีกแล้วหาบ่อยจังกุญแจ ผมว่าตอนแรกมันน่าจะไม่มีผีแต่ตอนหลังๆมันอาจจะมีก็ได้เออ คิดในแง่ร้าย <laughs> เฮ้ยอะไร อ๋อ ไปนะครับ เอาไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนเนี่ยมันมืด ไปไปห้องนี้หรือเปล่าอ๋อห้องนี้มาแล้ว ชิดชิดขวาเลยทีเดียวนะ ขอชิดขวาเลยเพราะว่าเผื่อผีมัน วิ่งมา กุญแจยิมน่าจะอยู่คลาสสี่ป่ะครับ ห้องเรียนสี่ มองไม่เห็น มืด มันมืดนะครับ ไม่มีตรงนี้ไม่มี ออกไปเลย น่ากลัว หรือว่าหรือว่ามันไม่มี jump scare ทุกคน อาจจะมีก็ได้แต่มันยังไม่มาตอนนี้มันจะมาตอนที่พวกเราเผลอ งั้นพวกเราต้องตั้งสติไว้ดีๆนะครับ หรือว่ามันมาเป็นแบบมาเป็นตัวแบบ พุ่งผ่านหรือเปล่าเออถ้าเป็นพุ่งผ่านนี่ผมพอได้อยู่นะ พุ่งผ่านแล้วมีเสียงอ่ะแบบไม่ใช่พุ่งผ่านแบบเรา มีเป็น jump scare ติดติดติดหน้ามาอะไรเงี้ยเออมันจะน่ากลัวมาก แล้วห้องเรียนอยู่ไหนเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ กุญแจ กุญแจห้องอะไร เปิดนี้ได้ไหมไม่ได้ ขอชิดขวาเลย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแบบ ใครมัน โอเคไม่มีไม่มีเว้ยตกใจ โอ้อันนี้ผมก็สรรหาแบบ horror มาเล่นนะผมชอบเล่นแนว แบบแนว horror นะเพราะว่ามัน ท้าทายแล้วก็น่ากลัวแล้วก็ ไม่น่าเล่นเฮ้ยเราจะเล่นทำไม เฮ้ย กระดาษ คุณสมควรได้รับมันได้รับอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดเบาดังขนาดไหนเพราะว่าเสียงในไมค์นี่ก็ เบามากแล้วนะครับ แล้วผมยิ่งแบบ พูดเสียงเบาๆนี่แบบต้องพูดดีๆนะ อย่านะอย่านะ คือถ้าผีโผล่มาผมจะไม่หลุดหยาบแน่นอนเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบพูดนะคำหยาบอะไรเงี้ย แบบถ้าผีพุ่งมานี่แบบผมก็แค่แบบ สะดุ้งนิดหนึ่ง ประตูลงยิมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ ค้นหากุญแจในห้องนี้และเปิดประตู เอ้า แสดงว่าพวกเราต้องไปห้องเดิมแล้วก็ต้องไปเปิดประตูลงยิม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลงยิมมันก็เปิดให้อยู่แล้วนี่หว่า อ๋อ อ๋ออันนี้ประตูลงยิมนะครับ โอ้ บรรยากาศน่ากลัว คือมันมันอาจจะทำให้พวกเราคิดไปเองนะแบบ เอ่อทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนมีผีแต่มันไม่มีจริงๆอะไรประมาณเนี้ยเออ ขอเปิดเสียงก่อนนะ เสียงโคตรดัง ไม่ใช่เสียงโคตรดังดิ อันนี้ผม แทบจะปิดเสียงไว้เลยเนี่ยแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองในไมค์แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ ห้องเรียนคลาสดี คลาสดีคลาสอย่าพุ่งมานะ เอ้า ตอนนั้นพวกเราเข้าห้องคลาสไหนอะอ้าวเรียบร้อยลืม ห้องคลาสอะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมว่าแบบนี้น่าจะน่าเบื่อมากกว่ามั้ง <laughs> ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรหรอก อ๋อคลาสซีพวกพวกเราไปห้องคลาสซีนะตอนนั้น โอ้ ไหนกุญแจไม่เห็นมีเลย ไม่มี มืดมากนะแบบนี้ โอ้โห มันน่าจะเป็นแบบหาแนวหากุญแจแล้วมั้งไม่มีผี โหถ่ายมากี่นาทีโอ้โหสิบเจ็ดนาทีด้วย อืมเอาไงดี อืมอืม เอ้ากลับมาที่เดิม อ๋อ ลองไปดูแล้วกันครับ ก็ถ้าแบบแบบนี้ ตอนท้ายคลิป เฮ้ย ถ้าคลิปหน้าผมจะไม่เล่นแบบนี้เพราะว่ามันน่ากลัวเกิน สำหรับผมเฮ้ยห้องนี้ไม่เคยมา ห้องนี้ไม่เคยมา จะมีอะไรไหม ห้องนี้จะมีอะไรไหม อ๋อห้องนี้ มาหยิบกุญแจแล้วนะ อย่านะอย่าอย่านะอย่านะ คลาส B ห้องน่าจะห้องคลาส D เนี่ยที่พวกเรามา ไม่มี เริ่มจะถอดใจแล้วเนี่ยโหยแบบนี้ เอ้า ได้กุญแจมาจากไหน วัด <laughs> ได้กุญแจมาจากไหน บอกแล้วมันจะแบบทำให้เราถอดใจแล้วพอเริ่มถอดใจปุ๊บมันก็จะได้มา ออกทางออก น่ากลัว มันไม่รู้ว่าผีมันจะมาตอนไหนเนี่ยหรือว่าตรงนี้ยังไม่มีผี น่าจะแบบบิวอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ยเออ ประตูลงริม น่าจะตรงนี้แหละที่มันเริ่มมีผีแล้ว อย่าอย่าพุ่งอย่าพุ่ง เฮ้ย ผ่านมาที่ต่อไปแล้วครับ ฉันคิดว่ามีสิ่ง สัตว์ประหลาด เราควรทำอย่างไร หนีเถอะครับรออะไรเออไม่สำรวจอะผมไม่สำรวจอะเออ จุดที่ปลอดภัย monster ไม่สามารถโจมตีคุณได้อ๋อใน safe zone นะ หาประตูทางออก แล้วเราควรทำยังไง อ๋ออันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ safe zone อยู่นะครับตอนนี้อ้าวเราออกมาจาก safe zone แล้ว คือผมต้องฟังเสียงผีก่อนว่าผีมันมาอย่างไงนะ คือผมไม่รู้ว่า เสียงผีมันจะมาตอนไหนเพราะว่า โอ้โห ปิดคลิปเลยไหม <laughs> ถ่ายมาตั้งนานแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้ เล่นคร่าวๆให้ทุกคนดูคร่าวๆอีกแล้ว ก็คลิปเนี้ยผมไม่รู้ว่าผีมันผีมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ให้ทุกคนลองมาเล่นดูนะครับแล้วก็ แบบเนี้ย ผมจะไม่ลองเล่นอีกเพราะว่ามันค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ ผมกดเข้าไปเล่นคนเดียวด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงใครดูแล้วรู้สึกไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายหายตัวครับ